สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ถั่วผัดขิง ใส่ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ วัตถุดิบ ในการทำ ถั่วผัดพริกขิง ใส่ลูกชิ้นปลา วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ถั่วฝักยาว ลูกชิ้นปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกแกง ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ พริกแกงนะครับ แล้วก็ ผัดพริกแกงให้ หอมสุกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ ไฟกลางๆพอ แล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงเราสุก ฟูนะครับ ให้ความหอมของพริกแกง ออกมาก่อนนะครับ นี่เมื่อเราผัดมาได้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้พริกแกงเราก็เริ่ม หอมฟูสุกแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอา ลูกชิ้นปลานะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกนะครับเอาไว้คลุกข้าวได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะปรุงรสใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับการทำ ถั่วผัดพริกขิงใส่ลูกชิ้นปลา ใครไม่ชอบลูกชิ้นปลาจะเปลี่ยนเป็นไก่เป็นหมูก็แล้วแต่นะครับได้ทั้งหมด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำอีกนิดนึง ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่รสชาติเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็นำใบมะกรูดนะครับที่เราเด็ดไว้ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้า นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย ก็จะเสร็จนะครับสำหรับการทำ ถั่วผัดพริกขิง ใส่ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ กับเมนู ถั่วผัดพริกขิง ใส่ลูกชิ้นปลานะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หรือเราจะทำ ตักราดใส่ข้าวเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เรามา ตักราดนะครับ ตักราดใส่ข้าวนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ หรือใครจะมีไข่ดาวโปะ หน้าอีกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ